เมื่อวันที่ 10 ตุลานะขึ้น 15 ค่ำ เราก็เรียกเป็นวันออกพรรษา แต่ว่าออกพรรษาจริงๆเนี่ยนะสำหรับวัดป่าสุกโตก็คือวันนี้แหละ คือเมื่อมีการทอดกฐินสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็ถือว่าการทอดกฐินเนี่ย มันเป็นนิมิตหมายว่าการออกพรรษา ที่แท้จริงนี่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เช่นเดียวกับวัดต่างๆนะ เพราะว่า พอถึงวันออกพรรษา ชาววัดก็ยัง ไม่ได้ออกจากวัดจนกว่า จะมีการทอดกฐิน เสร็จสิ้น อย่างวัดป่าสุกโตเนี่ยนะพอทอดกฐินเสร็จนะ ก็มีพระหลายรูปนะ ลาสิกขา นักปฏิบัติธรรม จำนวนไม่น้อยก็ เตรียมแยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วน พระที่เหลืออยู่ แม้จะไม่ได้สึกหาลาเพศไป แต่ก็ มีกำหนดนะเดินทาง อาจจะจาริกไปตามที่ต่างๆ ไปเดินธุดงค์ ถ้าเป็น ช่วงที่ โควิดยังไม่ระบาดนะหรือว่าไป ก็ปริวาส ก็เริ่มกันหลังจากที่รับกฐินเสร็จแล้ว อันนี้เรียกว่าการออกพรรษา ในภาคปฏิบัติเนี่ย เริ่มขึ้นแล้ว หลายท่านก็ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมเมื่อสึกหาลาเพศหรือเมื่อ เสร็จจากการ เข้าพรรษา ก็พากันกลับบ้าน แยกย้ายกันไป บางคนก็อาจจะดีใจนะจะได้กลับบ้านแล้ว เพราะว่าคนเราก็ มีความผูกพันกับบ้าน แต่ก็ให้ตระหนักว่าบ้านที่รอเราอยู่เนี่ยนะ มันเป็นบ้านของกายนะ มันมีบ้านอีกอย่างนึงนะคือบ้านของใจ บ้านของกายเนี่ยมันก็ ก่อด้วยอิฐ สร้างด้วยปูน ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน พรุ่งนี้เมื่อเราเริ่มเดินทางกัน ก็ให้ตระหนักว่าเรา กลับไปบ้านของกายนะ แต่บ้านของใจนี่ ต้องถามตัวเราเองว่าเรา กลับถึงไหม หรือว่ามีหรือเปล่า บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีด้วยซ้ำนะบ้านของใจ พอไปคิดว่าไอ้บ้านที่ เราอยู่เนี่ย มันคือบ้านแท้ๆของเรา ที่จริงเนี่ย คนเราเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเรามา เรียนรู้เรื่องกายเรื่องใจแล้ว หรือว่าเป็นนักปฏิบัติเนี่ย ก็ให้ตระหนักว่า เรามีบ้านของใจนะ ที่จะต้องใส่ใจ หาให้พบ และไปให้ถึง บางคนแต่ห่วงแต่บ้านของกายนั่นแหละ ห่วงว่าจะมี เงินผ่อนบ้านไหม หรือว่า จะมีเงินสร้างโน่นสร้างนี่หรือเปล่า สร้างกำแพงต่อเติม ต่างๆนานาหรือทำสวน ลืมไปเลยนะว่า บ้านของใจนี่ก็สำคัญ และบ้านของใจเนี่ยมัน ไม่ต้องอาศัยการเดินทางนะ สามารถจะ พบ ได้ทุกหนทุกแห่ง เพราะมันคือ กายนี่แหละนะ ใหม่ๆเนี่ยเราต้องรู้จัก ทำใจเนี่ยทำกายให้เป็นบ้านของใจ ถ้าเราต้องการ หรือเห็นความสำคัญของความรู้สึกตัวเนี่ย เราต้องรู้จักนะ เอากายมาเป็นบ้านของใจ คือทำอะไรเนี่ยนะ ก็รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ว่าจะเดินยืน ไม่ว่าจะอาบน้ำถูฟัน เราใช้กายทำนั่นทำนี่ ก็ให้มีความรู้สึกนะ ว่ากายกำลังทำอะไรอยู่ จะรู้สึกได้นี่ก็เพราะใจเนี่ยมันอยู่กับเนื้อกับตัว เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา อย่างที่เคยแนะว่าเนี่ยนะการปฏิบัติการเจริญสติการทำความรู้สึกตัวก็คือหลักง่ายๆคือว่า ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ถ้าตัวอยู่ที่หอไตรแต่ว่าใจ ไปอยู่ที่บ้านเนี่ยอันนี้มันไม่ถูกแล้วล่ะ หรือว่าตัวอยู่ที่บ้านนะแต่ว่า ใจไปอยู่ที่ทำงาน มันก็ไม่ใช่ เราต้องฝึกนะให้ ใจเนี่ยกลับมา อยู่กับกาย เป็นนิจเป็นอาจิน แม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีความคิด หลอกล่อใจให้ออกไป ทะเลถลายเตลิดเปิดเปิง แต่ว่า ไม่นานนะใจก็หวนกลับมา ที่กาย รับรู้ว่ากายกำลังทำอะไรอยู่เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา อย่างที่พระเจ้าเนี่ยสอนนะว่าเนี่ยให้ทำความรู้สึกตัวเวลาเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง เวลามองไปข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวา เวลา ผ้าสังฆติครองจีวรสะพายบาตร ถ้าเป็นฆราวาสก็ สวมเสื้อใส่กางเกง เวลากินดื่มเคี้ยวลิ้มเวลาคู่เหยียดเคลื่อนไหวอวัยวะไม่ว่าจะเป็นแขนขา แม้กระทั่งเวลา อุจจาระปัสสาวะก็ให้รู้สึกตัว รวมทั้งเวลายืนเดินนั่ง นอนหลับตาพูดนิ่ง จะรู้สึกตัวได้เนี่ย ในอิริยาบถหรือ กิจต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เพราะว่า ใจเนี่ยมันอยู่กับกาย ก็เปรียบว่ากายเนี่ยเป็นบ้านของใจ ถ้าว่าใจเราไม่มีบ้านนะมันก็เหมือนกับคนจรจัดนะ คนจรจัด หรือคนไร้บ้าน มันเหงา มันเหนื่อย แล้วก็ รู้สึกขาดความอบอุ่น ใจของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันไร้บ้าน เมื่อพอไร้บ้านเนี่ยก็ไปเจอกับภัยต่างๆมากมาย แล้วบางทีก็ไปเอาความทุกข์ต่างๆเนี่ยกลับมา ให้กับกายหรือว่า มาใส่ตัว ที่เรา ทุกข์ เมื่อใจเนี่ยมันไหลไปอดีตไปจมอยู่กับเหตุการณ์ที่เจ็บปวด เมื่อปีที่แล้วหรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ดี หรือไปวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่ถึงก็ดีเนี่ย มันรู้แล้วแต่เป็นเพราะว่าใจเนี่ย ไร้บ้าน ใจกลับมาอยู่กับบ้านคือกายเนี่ย มีความรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันก็จะไม่มีความรู้สึก เศร้าโกรธ อะไรอาวรณ์ เกลียดแค้นพยาบาท หรือหนักอกหนักใจวิตกกังวลแต่อย่างใด เมื่อใจอยู่กับกายนะ ก็เมื่อคนที่อยู่บ้านนะมันก็จะมีแต่ความอบอุ่นมีความปลอดภัย เวลาเราอยู่บ้านเนี่ยนะเราปลอดภัยทางกาย ไม่มีผู้ร้ายไม่มีสัตว์ร้ายมาทำร้ายเรา แต่ใจเรายังทุกข์อยู่นะ เราทุกข์เพราะความคิด เราทุกข์เพราะหลงคิดไป ในเรื่องราว ที่ผ่านไปแล้วหรือปรุงแต่งในสิ่งที่มาไม่ถึง นั่นแหละนะคือ สภาพของใจที่มันไร้บ้าน ใจที่ไม่ได้ กลับมาอยู่กับกาย รู้เนื้อรู้ตัวหรือรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ กลับไปบ้านเนี่ย ก็ให้ตระหนักว่า เรายังไม่ได้ถึงบ้านที่แท้จริงนะ กายมันถึงบ้านนะ แต่ใจยังไม่ถึง จนกว่า จะมีความรู้เนื้อรู้ตัว ไอ้บ้านของกายนี่บางครั้งเป็นภาระนะ ต้องหาเงิน มาผ่อน นะหรือว่าต้องคอย ซ่อมแซมหลังคารั่วท่อน้ำแตก หรือบางทีก็น้ำท่วม ไม่ต้องพูดถึงไฟไหม้ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็โอ้ยเป็นทุกข์ กลัดกลุ้มตีอกชกหัวมันกลายเป็นภาระที่สร้างความทุกข์ให้กับเราได้ แต่บ้านของใจเนี่ยมันมีแต่ ให้ความอบอุ่นนะ ให้ความสดชื่นเบิกบานให้ความปลอดภัยให้ความรู้สึกมั่นคง และมันไม่ต้อง กลัวว่าใครจะมาขโมยไป และที่สำคัญคือว่า สามารถจะอยู่กับเราได้ทุกที่นะ ไม่มีคำว่าคิดถึงบ้านเพราะว่าอยู่ห่างบ้าน บ้านของใจเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลา อยู่ทุกคนทุกแห่งตามติดไปทุกที่ อยู่ที่ว่าเราจะรู้จัก อยู่ที่ว่าเราจะพาใจกลับมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง และต่อไปเนี่ยถ้าเรา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะพบว่าบ้านของใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่กายนะมัน คือปัจจุบันขณะ นะ ถ้าเรารู้จัก ทำใจให้อยู่กับปัจจุบันขณะ นะ ไม่พัด ตกไป อยู่กับอดีตไหลลอยไปอยู่กับอนาคตมันก็จะไม่จมกับอารมณ์ ฝึกเอาไว้นะ ให้ใจเนี่ยนะมีบ้าน นั่นคือกาย นั่นคือปัจจุบันขณะ เวลาเราศึกษาลาเพศไปหรือว่าเรากลับไป รับผิดชอบ นะครอบครัวรับผิดชอบ การงาน หลังจากออกพรรษาไปเนี่ย ก็ให้รู้จักนะ พาใจ กลับมาอยู่บ้าน เนืองๆ นั่นคือว่า เวลาทำอะไรก็ให้รู้สึกตัว หรือว่า สรุปอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ รู้กายเคลื่อนไหว ถ้าใจมันอยู่กับกายเนี่ยกายทำอะไร มันก็จะรู้นะว่า กาย มีการเคลื่อนไหวไหม หลักของการ เจริญสติทำความรู้สึกตัว ก็คือเนี่ยง่ายๆรู้กายเคลื่อนไหว มันไม่ใช่เฉพาะเวลาเราเดินจงกรมไม่ใช่เฉพาะเวลาเราสร้างจังหวะ แต่รวมถึงเวลาเราล้างหน้าถูฟันอาบน้ำกินข้าว เราใช้กายเคลื่อนไหว แต่บางทีเราไม่รู้ เพราะใจเราลอยเพราะใจเรากำลัง ไปจมอยู่กับความคิด อันนี้เรียกว่า มันหลุดลอยออกไปจากบ้านแล้วแต่ถ้าใจนี่กลับมาอยู่บ้านเนี่ย มันก็จะรู้นะ ว่ากาย กำลังเคลื่อนไหว ไม่ใช่เคลื่อนไหวด้วยมือด้วยแขน บางทีหายใจก็รู้กระพริบตาก็รู้กลืนน้ำลายก็รู้ มันจะละเอียดไปเรื่อยๆ ในหลักของการปฏิบัติเนี่ย มันก็ ไม่ยากอะไรนะ ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นรู้กายเคลื่อนไหว ต่อไปมันก็จะรู้ใจคิดนึก ใจคิดใจนึกอะไรมันก็รู้ มันรู้ทันโดยที่ไม่ต้องไปดักจ้อง เฝ้ามอง กำลังอาบน้ำกำลังถูฟันกำลังล้างจานอยู่รู้กายเคลื่อนไหว ประเดี๋ยวมันคิดไปแล้วใจนี่มันผละออกจากกาย ไหลเข้าไปในความคิด ก็มีสติรู้ทัน อันนี้เรียกว่ารู้ ใจคิดนึก มันรู้โดยที่ไม่ต้องไปดักจ้อง แต่ว่ามันเหมือนกับมันมี อาการกระเพื่อมที่ใจ สติก็รู้ทันเลยนะเหมือนกับ แมงมุมเนี่ยนะ เวลามีแมลงเนี่ยไปติด ที่ข่ายใยของมันเนี่ย มันรู้เลยนะ ทั้งที่มันอยู่ไกลเพราะว่ามันมีแรงกระเพื่อมมีแรงสั่นสะเทือน ของใยแมงมุมเนี่ย ทำให้มันรู้ว่าเนี่ยมีแมลง เป็นอาหารหรือเหยื่อของมันเนี่ยติดใจเราก็เหมือนกันนะ เวลามันกระเพื่อมเนี่ยเพราะว่าคิดนึกหรือเพราะมีอารมณ์ การกระเพื่อมของใจมันก็ทำให้สตินี่รู้ สติรู้ก็เข้าไป เห็นมัน เห็นแล้วก็วาง ไม่ได้ไปขยุ่ม เหยื่อเหมือนกับแมงมุมนะแต่ว่า สติมันช่วย ให้ใจนี่วางความคิดและอารมณ์ หรือหลุดจากอารมณ์ได้ หรือรักษาใจไม่ให้ความคิดและอารมณ์นี้เข้ามาครอบงำ มันก็มีหลักง่ายๆอยู่สองข้อนั่นแหละนะ สำหรับการ หาบ้านให้ใจเนี่ยคือรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก หรือถ้าขยายความก็คือว่ารู้กายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจ รู้ใจคิดนึกเมื่อมีผัสสะนะ รู้กายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจนะ ทำกิจอะไรก็ตามนะ กินดื่มเคี้ยวลิ้มอุจจาระปัสสาวะเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังอย่างที่พระเจ้าตรัสเนี่ย ก็รู้กายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจรู้ใจคิดนึกเมื่อ มีผัสสะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง หรือมีอะไรมากระทบกาย หรือว่าจะพูดง่ายๆคือว่าเนี่ยรู้กายก็เคลื่อนไหวเมื่อทำกิจรู้ใจคิดนึก รู้ใจคิดนึกเมื่อเจอนั่นเจอนี่ เจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเจอเหตุการณ์ต่างๆก็ เวลาใจกระเพื่อมขึ้นมายินดียินร้ายก็รู้ และทั้งวันนะเราเนี่ย ก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละ คือถ้าไม่ทำนั่นทำนี่ก็เจอนั่นเจอนี่ มันก็มีสองอย่างเท่านั้นนะในชีวิตเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ถ้าไม่ทำนั่นทำนี่นะก็เจอนั่นเจอนี่ เจอฝนตกเจอลมพัดเจอ คน มา พูดมาคุยมาชื่นชมยินดีหรือมาติฉินนินทา ก็ให้รู้ใจคิดนึก แต่ถ้าทำนั่นทำนี่ก็ให้รู้กายเคลื่อนไหว ชีวิตของเราแต่ละวันก็มีแค่นี้แหละทำนั่นทำนี่ก็เจอนั่นเจอนี่ ถ้าเรารู้จักฝึกใจ ในลักษณะที่ว่าเนี่ยเห็นกายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก มันก็เท่ากับว่าได้ปฏิบัติทั้งวันแล้ว และเป็นการปฏิบัติที่ไม่ต้องมาเข้าวัด มาเข้าคอร์สนะ มันเป็นการปฏิบัติที่ไม่ต้องใช้เวลาพิเศษ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็จะพบว่ามันไม่มีคำว่าไม่มีเวลาปฏิบัติไม่มีเวลาปฏิบัตินี่มันจะเป็นข้ออ้างของคนจำนวนมาก แต่ที่จริงแล้วนี่ ถ้าว่าเรามันรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกเนี่ย มันทำได้ตลอดเวลาที่ตื่น จะไม่มีคำว่าไม่มีเวลาปฏิบัติเพราะมันปฏิบัติได้ทั้งวันจากการมีสติความรู้สึกตัวในการทำนั่นทำนี่ หรือเมื่อเจอนั่นเจอนี่ และจากความรู้สึกตัวเนี่ยต่อไปเมื่อทำให้เรารู้กายรู้ใจ จนเห็นความจริงของกายและใจมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทำให้ใจเราเนี่ยมีเครื่องอยู่ นะมี เหมือนกับปราการที่คอยปกป้อง ถ้าเปรียบเหมือนกับเปรียบไปก็เหมือนกับ เรือนที่มีหลังคา ที่มุงไว้หรือสร้างไว้อย่างแน่นหนา มีพระอรหันต์ท่านหนึ่งนะชื่อพระสุภูต ท่านพระสุภูตเนี่ย ท่านเคยกล่าวเป็นคาถานะ พูดถึงฝนนะ ท่านบอกว่าฝนเอ่ย กุฏิเรามุงไว้ดีแล้ว มีเครื่องป้องกันมิดชิด แน่นหนา ฝนตกลงมาได้ตามสบายเลย จิตของเราตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงแล้ว มีความเพียรอยู่ ตกมาได้ตามสบายเลยฝน คือเมื่อ เรือน หรือกุฏิมุงไว้ดีแล้วเนี่ยหรือมีหลังคาที่แน่นหนา ไม่กลัวฝนชั้นใดนะจิตที่ฝึกไว้ดีแล้ว นะตั้งมั่นดีแล้ว ถึงขั้นที่หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงเนี่ยอย่าว่าแต่ฝนเลยนะแม้กระทั่งความทุกข์ทั้งปวงก็ไม่สามารถที่จะ มาทำให้จิตใจหวั่นไหวหรือเป็นโทษต่อจิตใจได้ พระสุภูเนี่ยท่าน ไม่กลัวฝนนะ เพราะว่าจิตของท่านเนี่ย มั่นคงแล้ว ฝนในที่นี้เนี่ย ไม่ใช่หมายถึงกิเลสอย่างเดียวนะหมายถึงความทุกข์ ที่เป็นธรรมดาโลก ความแก่ ความป่วยความพลัดพรากสูญเสียคำต่อว่าด่าทอหรือแม้ทั้งความตาย ธรรมชาติคนเราเนี่ยนะก็มักจะไม่ปรารถนาไม่อยากให้ มีเหตุร้ายมีอันตรายเกิดขึ้นไม่อยากให้มีความแก่ความเจ็บความป่วยความพลัดพรากสูญเสีย เวลาเราภาวนาเวลาเราอธิษฐานก็ปรารถนาสิ่งเหล่านี้แหละว่าอย่าให้เกิดกับเราเลย แต่สำหรับ ชาวพุทธผู้มีปัญญาเนี่ยย่อมรู้ดีว่า อุปัทวะหรืออันตรายเหล่านี้เนี่ย หรือเรียกรวมๆว่าความทุกข์เนี่ย มันไม่มีทางหนีพ้น เพราะฉะนั้นการ ไปตั้งจิตปรารถนาว่าอย่าให้มีความทุกข์เกิดขึ้นกับเราเลยเนี่ย เหมือนกับว่าปรารถนาตั้งจิตว่าขอให้ฝนอย่าได้ตกเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ฝนจะตกมาแต่ว่าเรามุงหลังคาไว้ดี ฝนก็ ทำให้ เราแปดเปื้อนไม่ได้ชั้นใด แม้ความทุกข์จะหนีไม่พ้นเมื่อมันเกิดขึ้น มันก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะว่าจิตใจเนี่ยได้ มีเครื่องป้องกันที่แน่นหนา ถึงแม้ว่าเราเป็นปุถุชนยังไม่สามารถจะ หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงได้ แต่ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัวเนี่ยก็เท่ากับว่าจิตของเราเนี่ยมีเครื่องคุ้มกันที่ดีที่ไว้วางใจได้ และยิ่งถ้าเราสามารถจะนำความรู้สึกตัวเนี่ย ไปต่อยอดจนกระทั่งเกิดความรู้แจ้งในสัจธรรม พ้นจากความหลงพ้นจากอวิชชาเนี่ย ก็ยิ่งมี เครื่องคุ้มกันจิตที่ แน่นหนากว่าเดิม ชนิดที่ทุกข์ใดๆก็ไม่สามารถจะมาแผ่วผ่านได้ แม้ว่าจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องพลาดพลาดสูญเสีย แต่ว่าไม่ก่อให้เกิดความกระเทือนแก่จิตใจ นี่คือสิ่งที่เรานะควรมุ่งหวังควรปรารถนา แต่ปรารถนาอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัติ การปฏิบัติเช่นนี้แหละนะที่จะทำให้เราเนี่ย มีเครื่องคุ้มกันหรือมีบ้านที่แท้จริงนะของใจ ชนิดที่บ้านของกายเนี่ยเทียบไม่ได้เลย มันทำให้เรามีที่พึ่งที่แท้จริง แม้จะออกจากวัดไป แม้จะกลับไปสู่บ้านแต่ว่า ก็จะมีเครื่องรักษาจิต ชนิดที่ ทุกข์ใดๆก็แผ่วผ่านไม่ได้ เมื่อพระเจ้าเนี่ยใกล้จะปรินิพพานเนี่ย พระเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์ เมื่อได้ทราบว่ามีพระสงฆ์จำนวนมากเนี่ย เศร้าโศกเสียใจที่พระพุทธองค์จะปรินิพพาน พระองค์ก็ตรัสว่าเนี่ย ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยจะหวังอะไรจากพระองค์อีกเพราะพระองค์เนี่ยแสดงธรรม จนหมดสิ้นแล้วไม่มีนอกไม่มีใน งั้นอย่าหวังอะไรจากพระองค์อีกเลยนะ ถ้าจะหวังพึ่งก็หวังพึ่งตนเองแล้วพระองค์ก็ตรัสว่าเนี่ยจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง เกาะในที่นี้หมายถึงว่าที่ที่ น้ำท่วมไม่ถึงก็หมายถึงกิเลสหรือความทุกข์ท่วมไม่ถึงแผ่วพานไม่ถูก จนมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าให้มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าหวังพึ่งสิ่งใดเลย อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะที่ ชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะระลึกไว้นะว่า เมื่อเรามาได้มีโอกาสมารู้จักพุทธศาสนาได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม เราต้องทำตนให้เป็นเกาะ หรือมีธรรมะเป็นที่พึ่งให้ได้ เปรียบเหมือนกับว่ามีเครื่องรักษาจิตที่มั่นคง แน่นหนา ถึงตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าฝนจะ กระหน่ำอย่างไร หรือเปรียบเหมือนกับทุกภัยที่ ไม่ว่าจะ มาอย่างไรนะก็ไม่ทำให้ จิตใจเป็นทุกข์ หรือว่าสั่นสะเทือนได้ อันนี้แหละคือความหมายของการมีตนเป็นเกาะนะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่ได้เรียกร้องไม่ใช่เรียกร้องวิงวอนว่าขออย่าได้เกิดอุปัตถวันตรายกับเรา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สกัดกั้นไม่ได้ แต่ว่าหน้าที่ของเราคือรักษาใจของเรา ให้มีธรรมะเป็นเครื่องรักษา พระสุภูเนี่ยท่านก็บอกฝนนะบอกว่าตกลงมาตามสะดวกเลย นะท่านไม่กลัว ไม่กลัวเปียก ถ้าเรามีธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องรักษาจิตเนี่ย เราก็จะไม่กลัวทุกข์นะ ทุกข์จะมาอย่างไรนะ ก็ไม่หวั่นไหว เพราะว่า มั่นใจว่า มันจะทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะว่า มีธรรมะเป็นที่พึ่งแล้ว ทำให้ตนเนี่ยเป็นเกาะได้ ให้ขอให้เราเนี่ยไม่ว่าเราจะ อยู่ที่ใด ไม่ว่าจะยังอยู่วัดหรือว่าอยู่บ้าน ไม่ว่าจะยังบวชอยู่หรือลาสิกขาไปนะ ก็ขอให้ มีตนเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง เริ่มต้นด้วยการ รู้จักหาบ้านให้ใจ และบ้านของใจเนี่ยเดิมเนี่ยจากกายมาเป็นปัจจุบันขณะและจากปัจจุบันขณะ มาเป็นธรรมะ คือปัญญา และสติเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถจะ รักษาตนเนี่ย ให้พ้นจากทุกข์ภัยได้ไม่ใช่เพราะว่าทุกข์ภัยไม่เกิดแต่เป็นเพราะ มันทำลายจิตใจ